ใช่ครับจริงๆจริงๆเกิดไปตั้งแต่
ค่ะอันนี้
20 มิถุนาแล้วนะครับแต่ว่าช่วงนั้นคือเหมือนแบบติดคอนเสิร์ตเดอะสตาร์ด้วยแล้วก็ติดสอบด้วยก็เลยยังจัดไม่ได้แล้วก็หาคิวไม่ได้สักทีหนึ่งจนได้วันนี้นะฮะได้
ค่ะ ค่ะ
2 สิงหาเนี่ยครับ
ค่ะ กิจกรรมวันนี้มีอะไรบ้างคะ
กิจกรรมวันนี้ก็คือจะค่อนข้างเหมือนปีที่แล้วแต่ว่าปีที่แล้วจะมีกิจกรรมตอนเช้าที่แบบไปมอบของไปให้กำลังใจกับเป็นผู้ป่วยด้วยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าปีนี้เนี่ยคือ
อืม
ไม่มีเวลาตอนเช้าจริงๆเพราะว่านี่ลาวเช้าเสร็จ ก็นั่งเครื่องขึ้นมาแล้วก็ลงมาถึงเพิ่งถึงเนี่ยแต่งหน้าแต่งอะไรเสร็จอะไรเงี้ยครับ
อืม ค่ะอืม
ก็ได้ออกมาก็เป็นกิจกรรมในฮอลล์นี่แทนอะไรเงี้ย
ค่ะ
ร้องเพลง ตอบคำถามกันหรือว่ามีเขาเรียกว่าอะไรนะครับมีกิจกรรมร่วมกันอะไรเงี้ยครับ
อืมค่ะวันนี้
ฤทธิ์กับแฟนคลับนี่ก็ทุกปีเหนียวแน่นตลอดรู้สึกไงบ้าง
ใช่คือต้องจริงๆจริงๆงานนี้เนี่ยคือเป็นแฟนคลับเลยที่เป็นคน
จัด
หัวเรือเลยที่แบบว่าจะจัดงานนี้ขึ้นมานะครับเพราะว่าคือถ้าเกิดไม่มีพวกเขาก็คงไม่ได้จัดงานนี้เหมือนกันนะครับเพราะว่าก็ ไม่รู้ว่าจัดจะมีใครมาไหม
มีโอ
<laughs> ใช่ครับแต่ว่าวันนี้ก็คือคนก็คือมาได้ข่าวว่าแบบ มันก็ต้องมีบัตรมีอะไรเข้าอย่างเงี้ยใช่ไหมครับก็คือแบบเขาบอกว่าบัตรหมดไวมากอะไรเงี้ยเขาก็ดีใจที่แบบก็ไม่ได้มีอะไรให้เขาติดตามชมเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่เขาก็แบบยังอยู่ยังแบบยังรักอยู่เหมือนเดิมอะไรเงี้ยครับ
แต่ละปีมีแฟนคลับเยอะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะพี่ฤทธิ์
เยอะครับเยอะคือแบบดีใจมากคือลิบางทีลิก็งงเหมือนกันว่าแบบเอ๊ะคือ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าลินานๆทีมามั้งครับพี่นานๆทีมาแล้วทำให้แบบมาแต่ละทีเขาก็เลยแบบอาจจะคิดถึงมากเป็นพิเศษอะไรเงี้ยฮะก็เลยมากันเยอะหน่อยแต่ละครั้งอะไรเงี้ยครับ
อืม
แต่ว่า ก็ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆถึงแม้ว่าบางคนอาจจะมีแวบๆไปหาคนอื่นบ้างอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไร
วันนี้ห่วงไหมห่วงไหมห่วงแฟนคลับ
ก็ไม่เป็นไร หวงครับหวงก็คือบางทีแบบคือเราปากเราก็พูดอยู่หรอกว่าแบบเอ้ยเนี่ยจะไปเชียร์ใครจะไปตามติดใครก็ไม่ว่าหรอกนะอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราแอบเห็นรูปเขาแบบหรือว่าออกทีวีเฮ้ยนี่แฟนคลับเรานี่หนาอะไรเงี้ยมันเห็นมันก็จะแอบเห็นอยู่เรื่อยๆพูดบ่อยด้วยพี่ <laughs> มันก็จะแบบเอ้ยนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะว่าเราไม่มีเวลาให้เขาอย่างเงี้ยครับ
มีคาถาเรียกแฟนคลับไหมคะคาถาพิลิตเนี่ย
ไม่มีพี่ไม่มีก็พยายาม
อ้อนอ้อน
เขาเรียกว่าอะไรก็คือ เป็นทำให้เขาไม่ผิดหวังอ่ะก็คือแบบอยู่กับเขาไปเรื่อยๆเจอเขาแต่ละทีก็ต้องทำให้เขามีความสุขให้ได้นะครับ
อ่า ค่ะย้อนกลับไปวันเกิดวันที่20 ทำอะไรอยู่คะวันนั้น
ฮะ 20วันที่20ทำอะไรอ๋อวันนั้นอ่านหนังสือสอบครับใช่ไหมคือเป็นช่วงใกล้ๆสอบใช่ครับจี ก็จำ
จำไม่ได้คือเรียนตลอดเรียนตลอด
ใช่ใช่คือชีวิตแบบ ภาพมันจะเหมือนเดิมอะตกเย็นมาก็แบบเปิดหนังสืออะไรเงี้ยมันก็จะคล้ายๆเดิมอะไรเงี้ยฮะรู้สึกมันจะช่วงนั้นช่วงใกล้ๆสอบประมาณนี้ครับ
ค่ะ อืม ค่ะแต่ว่า
อ๋อนึกออกแล้วใช่
วันซ้อม
วันลงมาซ้อมคอนเสิร์ตใกล้ๆวัน
ใช่มีพี่กันกับพี่โน่เค้กมาให้อ่าเล่าให้ฟังหน่อย
ใช่ใช่ใช่ ก็คือวันเกิดจริงๆอ่ะคืออ่านหนังสือสอบแต่ว่าวันเสาร์อาทิตย์ได้ลงมาซ้อมคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยครับก็จะมี พี่ๆทีมงานเดอะสตาร์แล้วก็เพื่อนๆเดอะสตาร์ด้วยกันแบบ ทำเซอร์ไพรส์วันเกิดให้เล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีพี่โน่กับกันด้วยที่แบบมาเซอร์ไพรส์วันเกิดอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ กัน ก็เลยเป็นที่มาของการจูบปากแก๊งสารพิษอย่างนี้
Return เนี่ย
ดีเทิ
<laughs> จริงๆไม่ได้อะไรกันนะครับ
ร์น อ่า
<laughs> ใช่
แต่พี่โน่เขาก็แบบมีแซวในไอจีอวยพรกันอยู่นะ
อวยพรอยู่ครับก็คือ ก็ดีครับก็คือดี ที่กลับมารักกันเหมือนเดิมเอ๊ะไม่เคยทะเลาะกันลืมไป
งอนไหม
<laughs> ไม่หรอกมันก็อาจจะมีไม่เข้าใจกันบ้างเฉยๆฮะ
งอนไหมงอน ค่ะ
อย่างลิศกับกันเนี่ยก็จะคุยกันก็แบบเออใช่ใช่นะสิใช่สิเออแล้วก็จะมีแบบใช่ซี่บ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเอาจริงๆแล้วก็คือ
อ่า
มันได้คุยกันดีๆคือก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้คุยกันคืออาจจะแบบ
ค่ะ
ห่างกันหรือว่าอะไรอย่างงี้ด้วยไม่ค่อยได้คุยกันแต่พอได้คุยกันดีๆมันก็จะอ๋อเข้าใจเองว่าเออทำไมเขาเออเป็นอย่างนั้นหรือว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยครับเราก็จะเข้าใจเองก็ตอนนี้ก็คือกลายเป็นแบบเออรักกันมากขึ้นกว่าเดิมอีกนี่คือตั้งกรุ๊ปขึ้นมาคุยกัน3คนแล้วนะตอนนี้
ค่ะอืม ค่ะ ค่ะ อ๋อเหรอ
แต่ก่อนคือจะเป็นแบบกรุ๊ปรวมแบบว่า กรุ๊ปเดอะสตาร์ใหญ่ๆ
ทั้งหมดเออ
ตอนนี้แบบไม่เอาละอยู่กัน3คนคุยกันเองนี่แหละ
แล้วคุยอะไรกันคะสามคน
คุยอะไรกันล่ะฮะก็ การเป็นคนตั้งกรุ๊ปขึ้นมาแต่แล้วลิก็งงกรุ๊ปอะไรชวนอีกแล้วคือลิจะมีกรุ๊ปเล็กกรุ๊ปน้อยเยอะมากคือแบบ
อ่า
ชื่ออสรพิษหรือเปล่า
กรุ๊ป อะไรนะฮะ ชื่อกรุ๊ปเหรอฮะก็เดี๋ยวจำชื่อไม่ได้อะ
อสรพิษไหมหรือสาม
น่าจะเป็นชื่อกรุ๊ปอสรพิษเหมือนกันครับใช่ครับคือจะมีกรุ๊ปเล็กกรุ๊ปน้อยเยอะมากกรุ๊ปนี้ก็จะนินทากรุ๊ปนั้นกรุ๊ปนั้นก็จะนินทากรุ๊ปนี้
อ่า โอ้ตายละ มีลายหลุดไหมมีลายหลุดไหม
ไม่มียังไม่มีหลุดฮะใช่ครับ
เออค่ะ
แต่ลินี่อยู่ทุกกลุ่มนินทาทุกคน
ลิอยู่ทุกกรุ๊ปคือทุกคนเรียกลิเข้าไปเหมือนแบบว่าถึงแม้จะอยู่ลิจะอยู่ไกลไม่ค่อยรู้เรื่องเขาก็จะเรียกลิไปอัปเดตด้วยตลอดเวลาอะไรเงี้ย
ลิกินไอติมแตงโมได้ยังคะตอนนี้
กินได้
แซวเล่น
อีกแล้ว อีกแล้วอีกแล้ว
อ่ะย้อนกลับไปอย่างวันเกิดที่ผ่านมาได้ให้ของขวัญอะไรตัวเองไหมคะ
ค่ะ อ่ะ
ไม่ได้ให้อะไรเลยครับคือเป็นคนไม่ค่อยอยากได้อะไรเท่าไหร่ไม่ค่อยแบบไม่ค่อยมีอะไรอยากได้พิเศษเพราะว่า ก็แฟนคลับดูแลดีมากอันนี้ตรงๆเลยตรงๆเลยคือแฟนคลับดูแลดีมากคือลิแทบจะไม่มีของอะไรที่ลิขาดในชีวิตเลยใช่ครับซื้อให้ทุกอย่างเสื้อผ้าของใช้
อ่า อืม ค่ะ อืม
แบบ ถุงเท้ากางเกงในมาหมดอ่ะมีหมดทุกอย่างใช่ครับก็เลยแบบไม่รู้จะต้องซื้ออะไรแล้ว
ค่ะ
ปีนี้เขาให้อะไรคะเมย์
ยังไม่รู้
ปีนี้เหรอฮะปีนี้ก็มีมอบมาแล้วบ้างใช่ครับก็มีมอบมาแล้วบ้างก็
ถูกใจไหมถูกใจไหม
อ่าที่ลือเขาบอกว่าเป็นทองคำให้เกรดเองแล้วจริงไหมคะ
ปีนี้หนักกว่าทองครับปีก็ตกใจเหมือนกันปีนี้มีแฟนมีแฟนคลับซื้อรถยนต์ให้อะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
ก็ตกใจนี่ก็ซื้อมาจอดอยู่หน้าเนี่ยตอนซ้อมคอนเสิร์ตเดอะสตาร์ใช่ครับซื้อมาจอดเขาก็เอามาจอดก็ตกใจ
ฮะ ส่วนเอาค่ะอืม
ขนาดนี้เหรอแต่
แล้วได้ขับไหมคะ
ได้ขับบ้างไหม
อ๋อยังไม่ได้ขับเลยขับไปจอด เข้าล็อกแล้ววันนั้นก็ต้องพอเสร็จคอนเสิร์ตก็ต้องกลับแล้วไงฮะมันก็เลยยังไม่ได้ใช้อะไรเงี้ยครับก็เลยเดี๋ยวเอาไปใช้
เออ ค่ะ สีเขียวไหมคะรถน่ะนะ
ไม่ใช่สีเขียวฮะ
เออ
รถยนต์มูลค่าประมาณเท่าไหร่
ใช่ เออ ที่ไม่แน่ใจนะครับแต่เรียนถามมาก็ประมาณ หลัก6-7 แสนเป็นรถรุ่นเล็กอะครับรถเล็กใช่ครับ
เออขับเอาไว้ขับขอนแก่น
แต่ก็แบบแต่ก็ <laughs> นี่ก็ช็อกแล้วพี่แบบ
เออ
โอ้หลัก